หน้าสวยจนถูกยอมรับมีลูกด้วย แม้ใจเป็นชาย อ้อย จิระวดี เหตุผลเดียวที่ยอมแต่งงานจนมีลูกสองคนให้ดูแล เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ สำหรับอ้อย จิระวดี อิสรางกูล ณ อยุธยา นักแสดงอาวุโสขวัญใจของใครหลายๆคน อีกทั้งยังอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สี่สิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นสาวหล่อคนแรกๆ ในยุคบุกเบิกของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ แม้ภายนอกจะดูเป็นสาวหล่อ แต่อ้อย จิระวดีก็เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว มีทายาทที่เกิดกับอดีตสามีสองคน คือพีทและพอตอีกทั้งหลายคนยังสงสัยว่าทำไมเป็นสาวหล่อ แต่ถึงแต่งงานมีทายาท โดยก่อนหน้านี้อ้อย จิระวดี อิสรางกูล ณ อยุธยา ได้เปิดเผยความจริงเรื่องแต่งงานไว้ว่าที่แต่งงานเพราะเหตุผลเดียวคืออยากมีทายาท อยากมีครอบครัว ซึ่งคนที่เราแต่งงานด้วย เขาก็รู้ว่าเราแต่งเพราะอะไร พอมีทายาทคนที่สอง ก็เป็นคนขอเลิก บอกกันตรงๆเลย พี่มีนิสัยห้าวๆแบบนี้ ตั้งแต่เล็ก ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาแต่งงานกับสามี ก็เคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อน แต่ด้วยความที่พี่อยากมีครอบครัว อยากมีทายาท คนเข้ามาจีบเยอะ สามีมาขอแต่งเลย อายุยี่สิบ เราก็ลองมีสามีมีครอบครัวดูว่าโอเคไหมกับการอยู่แบบนี้เป็นแม่คน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันไม่ใช่ ก็ต้องขอไปเป็นตัวของตัวเองดู พี่มองว่าเราเป็นภรรยาที่ดีไม่ได้ เขาเลยไปมีผู้หญิงอีกคน พอคลอดคนที่สอง พี่ก็เลยเป็นคนขอแยกทางกับเขา แล้วเอาทายาททั้งสองมาเลี้ยงเอง แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ โดยที่พ่อสามารถไปมาหาสู่กับครอบครัวเราได้เสมอ ทายาทของเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรตรงนี้ ส่วนตัวคุณพ่อเขาก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี